င်္ဂလာပါရှင်။ Thai สกาကိုတူတူလေ့လာကြရအောင်။အခုတစ်ခါမှာတော့วุนวาย soda สกาเนี่ยเออะวุนวาย soda สกาကိုအတူတူလေ့လာသွားကြမှာဖြစ်ပါတယ်။วุนวายวุนวาย soda ก้าတော့ မငယ်မတက်ဖြစ်တာရှช וק ช וק ုပ်ရှုပ်ထွေးထွေးဖြစ်တာเนาะ youngy san kha ဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့ why สุดะก้าကိုတုံးတယ်เนาะ why วุ่น why မငယ်မတက်ဖြစ်တယ် youngy san kha ဖြစ်တယ်ရှုပ်ရှုပ်ထွေးထွေးဖြစ်တယ်ဟုတ်ပြီเนาะสก้าပြောတဲ့นมุนาเลี้တွေကိုကြည့်ရအောင်เนาะทําอะไรลงไป ทำอะไรลงไปปาเรโลกไล่จ่าเลยทำอะไรสวยเนาะปาโลกจ่าเลยเนาะทำอะไรลงไปสุดากะปาเรโลกไล่จ่าเลยโลเปียวดาพิจเจทำอะไรลงไปทำอะไรลงไปปาเรโลกไล่จ่าเลยวุ่นวายไปหมดแล้ว วนวายไปหมดแล้วชกทุยตอกုံบีเนาะยုံเย็นสั่น,นคัดผิดกုံกบีโหลเลย,ลยเปียวโลยาได้วุนวายสุดาก็ก็อซุนนาเปียวได้อะไตแมเนาะชกทุยดายုံเย็นสั่นคัดผิดดามงเองมตะผิดดาそうเห็นเนาะวุนวายเราตรงเนี้ยไปสุดาก็ตัอดาเนาะหมดสุดาก็กုံนะวุนวายไปหมดสอยเนาะชกทุยตอกုံนะ วุ่นวายไปหมดแล้ววุ่นวายไปหมดแล้วชคถุยตัวกงบี้ทำไมวุ่นวายขนาดนี้ทำไมวุ่นวายขนาดนี้บาโลดีเล่าชกถุยดาเลยทำไมโุดาการะโรบาพิ่โลเลยวุ่นวายโุดาการ์รชกชกถุยทุยพิจจา ยองเย็งสังขารเพียดจาเนาะมังเงงมาแต่เพดจาขนาดนี้สุดาการดิเล่าเล่าทำไมวุ่นวายขนาดนี้ทำไมวุ่นวายขนาดนี้ปาโลดิเล่าชคโชคถุยถวยเพียดจ้าเละปาโลดิเล่าโชคถุยจ้ธธาเละวุ่นวายจริงจริงสุดาสกาหุจิอาลวุ่นวายจริงๆ วุ่นวายจริงๆแตกก่แกโชคดีวุ่นวายจริงๆแตกก่แกโชคดีขอโทษที่ทำให้วุ่นวายขอโทษที่ทำให้วุ่นวายโชคทุยอ่อนโลลูดดังบานบ่าเรขอโทษสสดาจการรอดดังบนบาเร ทำให้วุ่นวายสุดาการะอชกถวยอ่อ,องลงจ่ะเนาะอะไรมาที่สุดาสการ์นเนสแต่ขอโทษที่ทำให้วุ่นวายขอโทษที่ทำให้วุ่นวายชกถวยอ่อ,องลงลูต้องแบนบ่า,บา,ดา,าได้สถานการณ์ไม่ดีสถานการณ์ไม่ดี เฉยนมา,ากองบูสถานการณ์สุดากาศรอเฉเนวเบียร์ดาไม่ดีมากรองบูสถานการณ์ไม่ดีสถานการณ์ไม่ดีเฉยนมากองบูวุ่นวายมากวุ่นวายมากอายานันช็อกถุยเด အယံမတိမငိမ့်ဖြစ်တည်ဝွန်းဝိုင်းသုဒ္ဓကာရှုပ်ရှုပ်ထွေးထွေးဖြစ်တာမတိမငိမ့်ဖြစ်တာရုံရင်း ਸੰ ခဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဝွန်းဝိုင်းလို့ပြောတာเนาะဝွန်းဝိုင်းมากဝွန်းဝိုင်းมากအယံရှုပ်ထွေးတယ်အယံမတိမငိမ့်ဖြစ်တယ်နောက်တလုံးကိုကြည့်ရအောင်အဲ့အဝွိုင်းဝိုင်းသုဒ္ဓကာကိုကြည့်ရအောင်เนาะ เออาวอยวายสุดาก็တော့ดอตาถั่วลุออจีฮิเจลุตาဆိုရင်တော့เออาวอยวายလို့ပြောတယ်เนาะတခုခုကိုမကြင်မနှက်ဖြစ်လို့เนาะดอตาถั่วลุออจีฮิเจလุတေဆိုရင်တော့ဒီဟာကတော့ထိုင်းလို့เออาวอยวายလို့ပြောတယ်เนาะเออาวอยวายတခါတလေပြောတဲ့ခါမှာเออาဆိုတဲ့စကားကိုဖယ်ပြီးတော့ ဝေဝိုင်းသုဒေစကတ်တလုาาံးတည်းလေပြောလေးရှိတယ်အဲ့တော့စကားပြောတဲ့နမူနာလေးတွေကြည်ကြရအောင်ဝေဝိုင်းအะไรဝေဝိုင်းအะไรပါရဒေါသထွက်နေတာလေဝေဝိုင်းသုဒကတော့အစောနာဒေါသထွက်တယ်ဟိုကြီးကြီးလုတ်တယ်ဆိုရင်တော့ဝေဝိုင်းလို့တောင်းရနော်ဝေဝိုင်းအะไร โวยวายอะไรปาริโดดตดาถัาดาเลตอนนี้พพ์เจ้าเมย์เสนอปาริโอจใฮิเจล่งในดาเลโรปิโอดาเล,ล่หญ่เสจิยาอังที่นี่ไม่ใช่บ้านเธอนะที่นี่ไม่ใช่บ้านเธอนะจิมากาน,นี่เองมอข้อบูนโอที่นี่สุดาการอจิมา ไม่ใช่สุดาการรมมหกบูบ้านเธอสุดาการรมีเ,อ,เองนี่เองเฮาปเนาะไม่ใช่บ้านเธอสวยนอนนี่เองมหกบูที่นี่ไม่ใช่บ้านเธอนะที่นี่ไม่ใช่บ้านเธอนะจิมากะน,นี่อเองมหกบนะูเนาะ อย่ามาร้องโวยวายที่นี่อย่ามาร้องโวยวายที่นี่อย่ามาร้องโวยวายที่นี่ดีมาอจิฮิเจลามาอเน่อย่ามาร้องสวยเนาะลามาอเน่โวยวายสสดากะอจิฮิเจลงดากเนาะที่นี่สสดากดจีมา อย่ามาร้องโวยวายที่เบจิอาอาอย่ามาร้องโวยวายอจิฮิเจลามาอ,อเนยที่นี่สุดากภดีมาอย่ามาร้องโวยวายที่นี่อย่ามาร้องโวยวายที่นี่ดีมาอาจิฮิเจลามาอ,อเนยเขาโวยวายเสียงดังมาก เขาโวยวายเสียงดังมากตูออจีเฮเจโลดาอาตันตาเจเรเขาสุดาก็ตูโวยวายสุดาก็รอ้ออจีเฮเจโลดาเนาะเสียงดังมากอตาตันอแย,ยันเจเรเสียงสุดาการาานนะ็รอ้อาตันเนาะดังสุดาก็เจเหล่านะเสียงดังมากเสียงดังมากสวยเนอยอาะอาตัน ตาอาเจเลยเขาวโวยวายเสียงดังมากเขาวโวยวายเสียงดังมากตัวอจีให้เจรลกจากอาตารยตาอาเจเลยหุบปากหุบปากภาษาไป,ปา๋ป๋าลปอย่างไรพี่เจเฮหุบปากหุบปากภาษาไป๋ปา ไม่ต้องเออะอะโวยวายไม่ต้องเออะอะโวยวายอจีฮิเจมันลบป่าเน่อเออะอะโวยวายสุดาการออจีฮินเจลบดานาะไม่ต้องเออะอะโวยวายไม่ต้องเออะอะโวยวายอจีฮิเจมันลบป่านเน่พูดดีๆก็ได้ พูดดีๆก็ได้กางๆเปียวเลยยาดีพูดสุดากาเปียวนะเนาะดีๆสุดอากาศกางๆพูดดีๆกางๆเปียวก็สุดากาศเ,เลยได้สุดากายากดีพูดดีๆก็ได้พูดดีๆก็ได้ Kong găng bia lê ya giêng bông bông cho bông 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 Để